ถ้าเรามาดูพฤติกรรมตั้งแต่ตัวปลัดกระทรวง
อืม
หรือคุณยงยุทธเนี่ย
ครับ
ทำหน้าที่ หรือมีใครสั่งการที่เหนือกว่า ที่มีอำนาจแล้วสั่งการคนเหล่านี้ซึ่งเป็นต้นทานแห่งความฉ้อฉล แปลว่าเป็นต้นทานของการเปิดโอกาสให้มีการปล้นกัน ฉ้อฉลกันพวกนี้ต้องรับผิดชอบ ประการต่อมาแล้วคนที่มาซื้อขายต่อบอกเหล่านี้อาจารย์ว่าจะสุจริตไหมอยู่ในเครือญาติเป็นพรรคพวกบริษัทบริวารจะอ้างว่าสุจริตเนี่ยอย่างที่อาจารย์ว่าอ้างว่าอะไรอะสนามกอล์ฟอันพายบริษัทอันพายเรียลเอสเตท
ยาก ยาก
มันรู้เห็นเป็นใจมันเหมือนกับ ผัวซื้อเมียซื้อ
ผมเห็นด้วยกับอาจารย์ว่า บริษัทอัลไพน์เรียลเอสเตทกับอัลไพน์กอล์ฟเนี่ยจะอ้างว่าตัวเองไม่รู้หรอกว่าที่เป็นที่ธรณีสงฆ์แล้วไปซื้อ140กว่าล้านอะไรต่อมีอะไรนะไม่รู้หรอกผมว่าอ้างยาก
ออกมาหามงกุฎ